ท่านเจเดน ทำไมลุงที่ใส่แว่นไม่ติดกระดุมเสื้อเขาถึงยกยอปอปั้นเขมรจัง โอ้ยนั่นมันบ้าครับ มัน เออมันด้อยค่าเหมือนกับว่ามันอาฆาตแค้นประเทศไทยมานานหลายปีแล้วคนพวกนี้มันจะมีกลุ่มของมันนะมันจะมีกลุ่มก้อนของมันแล้วก็มีไอ้ตัวหนังสือ ไอ้วัฒนธรรมอะไรนั่นน่ะให้การสนับสนุนนะ อวยไปดูมันเขียนแต่ละเรื่องดิ ขึ้นจั่วหัวไอ้คอนเทนต์ของมันนะสุดท้ายแม่งหักมุมเข้าเขมรเหมือนกัน สี่ห้าหกวกเข้าเขมรสี่ห้าหกวกเข้าเขมรกันทั้งนั้นเลย เราถึงบอกว่าถ้าไม่มีใครสักคนหนึ่งมาปรามหรือว่ามาตรวจสอบหรือว่ามาให้ความรู้ อีกหน่อยเราก็เป็นเขมรเราก็เป็นพวกเขมรเราก็ไป ไปเอาเมืองมันมาไปตีลุกลานประเทศเขามาขับไล่พวกเขาไปเออมันจะเป็นอย่างนี้แหละไปอ่านอ่านดูแล้วสุดท้ายเนี่ยเราแม่งผู้อพยพ เฮ้ยกูสยามเป็นกษัตริย์ พวกมึงอะเป็นทาสเออ ดังนั้นเนี่ยเราถึงบอกว่าทุกคนเนี่ยจงช่วยคอมเมนต์นะ จริงๆคอมเมนต์เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ดูตัวอักษรไทยแล้วจะรู้เลยว่าเฮ้ยคนไทยมีตัวอักษรใช้เมื่อ ห้าพัน ปี หกพัน ปีที่แล้วเขมรมันยังบอกเลยไหนใครบอกว่ามีตัวอักษรไทยใช้อ่ะ ให้เอาตัวอักษรไทยออกมาดูซิว่ามันเก่าแก่กว่าเขมรจริงไหมเดี๋ยวมึงจะหงายท้องนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงจะหงายท้อง เออ มันมีอยู่จริงนะ ไอ้เขมรบอกมันมันเกิดพุทธศตวรรษที่สิบห้า พันห้า สุโขทัยพันแปดเพิ่งประดิษฐ์อักษรไทยโถ อักษรไทยมีเมื่อห้าพันปีหกพันปีนู่นแล้วนะไม่ใช่หนึ่งแปด พิสูจน์ได้จริงแล้วเดี๋ยวจะจ่อยนักประวัติศาสตร์เตรียมเตรียมได้เลยโละแม่งให้หมดเลยไอ้พวกนี้ มันด้อยค่าชาติตัวเองนะ ไม่รู้เหมือนกันมันคิดอะไรของมันอยู่ นะที่ถามผมเนี่ยมัน มันมันมันเป็นเชื้อสายลาวไอ้เนี่ยมันบอกแล้วพ่อเป็นเจ๊กแม่เป็นลาว แล้วมันที่ ไม่ว่าเขาจะเป็นเจ๊กหรือเป็นลาวเนี่ยผมไม่สนใจหรอก ผมสนใจตรงที่ว่ามึง หนักแผ่นดินสยาม เออมึงจะเป็นคนชาติไหนกันไหม เออ ช่างมันนะแต่อย่างน้อยเนี่ยเราเราเรารู้แล้วไอ้คนพวกนี้ที่อมกล้วยอวยเขมรเนี่ย มันควรจะมีชาติที่อยู่นะไม่ว่าจะชาติเขมรชาติสยามชาติไทยหรือชาติอะไรเนี่ยเราควรให้มันอยู่ชาติใหม่นะ ชาติไหนไหมชาติชั่วไอ้พวกนี้มันชาติชั่ว มันไม่ไม่รู้คุณแผ่นดิน มันเป็นคนชาติชั่วนะแต่ไอ้ชาติชั่วนี่มันอยู่ตรงไหนของละติจูดเหมือนไอ้ประเทศเขมรก็ไม่รู้นะ เออมันให้มันไปอยู่ชาตินั้นนะ ชาติใกล้ๆกับเขมรนะหรือมันอยู่ในดงเขมรนะไอ้ชาตินี้มันซ้อนกันอยู่ ชาติชั่วนะ จริงๆด้วยความเคารพเลยแม่งชาติชั่ว เออ พวกทำลายประเทศชาติเราต้องจัดการมันก่อนเออเราต้อง โละไอ้พวกนักประวัติศาสตร์ชาติไทยที่อมกล้วยอวยเขมรพวกนี้ ให้มันออกไปก่อนนะต้องไล่ความรู้มันให้ออกไปก่อน คือ เราเนี่ยต้องช่วยตรวจสอบความรู้พวกมันก่อน ถ้ามันบอกว่ามีเขมรโบราณเขมรหาอะไรเนี่ยปุ๊บเนี่ยเรียกเขมรไม่ไม่เคยมีประเทศ ไม่เคยมีประเทศเขมรนะค้าขายกับประเทศไหน ไม่เคยมีประเทศเขมรที่จีนเขียนถึงมีเขมรกุก เขมรหลอกกุกไม่มีหรอก ไม่มีไม่มีจริงๆนะและถ้าเขมรยิ่งใหญ่มันก็คงไม่เป็นสยาม และสยามก็ไม่ได้สืบทอดมาจากเขมรเพราะชื่อกษัตริย์ทั้งหมดเป็นสยาม หันษา อีสาน มเหนทระอินทระสุริยะ มันชื่อสยามทั้งนั้นชื่อเขมรเปรี้ยเปรี้ยเมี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 ยที่ไหนและเราก็พูดภาษาสยามเราก็ออกเสียงสำเนียงคือหนึ่งเรามี ภาษาและเราก็สามารถเรียนเสียงทุกเสียงได้ในทั่วโลกเพราะอะไรเราเกิดมาก่อนไง เราเรียนเสียงธรรมชาติเสียงอะไรได้ทั้งหมดนะ แต่ไอประเทศที่เกิดหลังเนี่ยมันก็งองแงงงองแงงสงองสงแงงอะไรไปเรื่อย มันอ่านตัวหนังสือออกเสียงไม่ได้เหมือนเรา เหมือนกับคนญี่ปุ่นเหมือนกันเนี่ยที่มาหรือคนต่างชาติที่มาคล้ายๆไข่ไก่ คล้ายๆไข่ไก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 ่ เราออกไม่ได้มันแปลความหมายได้แต่ถ้าเราถามเราเนี่ยเรารู้ว่ามันอะไรอ๋อไข่ไข่ไข่ไก่ อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ไก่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  เขมรก็เหมือนกันมันออกเสียงภาษาเราไม่ได้พระมันยังออกไม่ได้มันออกเป็นเปรี้ย เปรี้ยมันออกไม่ได้ลิ้นไม่ไป เออ อย่างนี้จงภูมิใจในชาติเราหรอกนะอักษรเราวรรณยุกต์มีเต็มไปหมด มีเมโลดี้นะมีเสียงเมโลดี้ แล้วตัวอักษรไทยมีหัวนะคิดเองได้ แต่นักประวัติศาสตร์บ้านเราแม่งไม่มีหัวคิดเองไม่เป็นต้องไปยืมความรู้คนอื่นเข้ามาพูดนะไม่ยอมค้นหาความจริงแม่งคิดแต่หาความจริงอ่ะ คิดเรื่องนู้นคิดเรื่องนี้แล้วมาเชื่อเอามาอธิบายให้เราฟัง บนความเชื่อนั้น ถูกบ้างผิดบ้างมันก็ไม่รู้ เออแต่มันเป็นด็อกเตอร์นะต้องเคารพมัน <laughs> ไปไกลๆนะเจอสมชายได้พรชุดาอินฟ้าแสงสวัสดีครับขอบคุณมากครับมานั่งรับฟังกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาอัตลักษณ์มาให้ดูในหม้อที่ผมบอกว่ามันเป็นตัวอักษรไทย อายุ ห้าพัน ปีนะ ห้าพัน ปีมันมีอยู่จริงนะ มันมีอยู่จริงแล้วเราก็จะเชื่อมโยงนะเราเชื่อมโยงระบบได้ผมเชื่อมโยงได้นะ ให้เพื่อนๆที่สนใจพระเครื่องมีอยู่ทั่วโลกประมาณสามสิบสามล้านคน นะได้เรียนรู้ความจริง แล้วถ้าเป็นคนไทยเขาจะภูมิใจกับชาติไทยที่มีตัวอักษรตั้ง ห้าหกพัน ปีก่อนจีนเยอะนะ อันนี้แหละคือสิ่งที่ผมอยากจะทำนะและผมต้องทำ นั่นแหละแต่วันนี้เซตเครื่องไม่ทันแต่พรุ่งนี้ผมจะเซตเครื่องใหม่ เราก็จะได้พิสูจน์เลยแล้วเราจะมีวิธีนำพิสูจน์ว่าอารยธรรมไหนเป็นของสยามได้บ้าง จากสิ่งที่ผมนำพิสูจน์เนี่ย ในอินเดียเราก็นำพิสูจน์ได้ เดี๋ยวผมจะหารูปหาอะไรมาวางวางไว้แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกัน แล้วเราก็จะสร้างความภาคภูมิใจ นะ ให้ลูกหลานเราได้ภูมิใจกับความเป็นคนไทยเราเนี่ยแหละ ผมว่าสิ่งนี้สำคัญที่สุดนะ สำคัญกว่าเรื่องพระเครื่องเยอะ แต่เราต้องเชื่อมโยงนะนี่คือกุศโลบายที่ผมจะนำเพื่อนๆไปสู่ประวัติศาสตร์ชาติไทย และเราก็จะเชื่อตัวเองได้ว่าเอ้ยสยามมีตัวตนจริง และเราก็จะ ภูมิใจนะเราก็จะช่วยกันรักษาชาติถึงแม้ว่ามันเหลืออยู่แค่นี้เราก็ยังดีใจที่เรามีนะ น้อยเราก็มีสถาบันเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนมาตลอด ห้าพัน ปีที่ผ่านมานะ เรามีกษัตริย์สืบทอดต่อเนื่องมา อันนี้แหละสิ่งดีนะ แต่ผมไม่บอกหมดหรอกนะแต่ว่าให้ดูคร่าวๆว่าความรู้ผมมันไปได้ แล้วก็คุณก็สามารถเอาไปใช้ได้ อันนั้นส่วนเรื่องที่เหลือเดี๋ยวไปเจอกันในศาลโลก หรือว่าไปเจอกันในส่วน นักประวัติศาสตร์ที่เราจะต้องเอาไปต่อต่อกรกับพวกเขาขอบคุณมากครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้มีทีเด็ดนะ เอาให้ซัดเอาให้ชัด จะได้ข้อสรุปกันยังไง แต่ผมไม่ได้เอาพระมาแสดงนะแต่จะแสดงจากพระนั่นแหละ ท่านปอนศรัทธาสวัสดีครับขออนุญาตแชร์ยินดีครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากที่ช่วยกันแชร์แชร์พรุ่งนี้สนุกแหละช่วยช่วยกันแชร์อะไรพรุ่งนี้สนุกเลย ให้คนไทยรู้ความจริงรู้ว่าเฮ้ยตัวอักษรไทยที่เราเขียนอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ตอนไหน มันเริ่มตรงพ่อขุนรามคำแหงจริงหรือเปล่าหรือเฮ้ยมันมีอยู่จริงไหมห้าพันปีหกพันปีที่แล้วแสดงว่ามีคนไทยใช้ตัวนี้แล้ว ใช้ตัวอักษรไทยแล้ว ไม่ใช่พ่อขุนรามประดิษฐ์แล้ว นะแสดงว่ามันเป็น ตัวอักษรที่อยู่เหนือไง อยู่เหนือสิ่งที่ถ่ายทอด มันมีสยามมาก่อนหน้าแล้ว เออ นั่นแหละ วันนี้ไม่ค่อยมีคำถามเลยนะครับอย่างที่บอกเวลาเราเรียนรู้อะไรนะอย่าบอกเราต้องหาค้นหาความจริงก่อน พอเราค้นหาความจริงเรื่องหนึ่งได้อะ แล้วเราก็เอาความจริงเรื่องต่อไปมามามาผูกกันมาประสานกัน นั่นแหละเราจะได้ความรู้ก้อนหนึ่งที่มันเป็นข้อเท็จจริงแต่ถ้าเราเรียนรู้บนความเชื่อเชื่อว่าเขมรมีอยู่จริงเขมรโบราณมีอยู่จริง มันก็กลายเป็นเอาเราเอาอะไรมาเกาะไว้อะแล้วเราเรียนรู้ยังไงนะเราจะไม่เจอข้อเท็จจริงอะไรเลยเพราะไอ้นั่นมันเชื่อนี่มันก็พยายามจะโยงความเชื่อของมันเข้ามา แต่ละคนก็จะโยงความเชื่อของมันเข้ามาหรือแม้แต่ที่ท่านฟังผมอยู่ตอนเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวสมชายแม่งก็โยนโยงความเชื่อเข้ามาไอ้พวกนี้แม่งชาตินิยมมัน มันบ้ามัน ไม่ใช่ เพราะความจริงมันเป็นอย่างนั้นถ้าตัวอักษรไทยมันมีมาเมื่อห้าหกพันปีที่แล้วแสดงว่า คนไทยอ่ะที่ใช้ตัวอักษรต่อเนื่องกันมาถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็มีตัวตนเมื่อห้าหกพันปีที่แล้วตัวอักษรไทยตัวแรกที่ใช้กันนั่นน่ะ มันมีอยู่ตั้งห้าหกพันปีที่แล้วแล้วดีไหมดีนะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเห็นความจริง เห็นข้อเท็จจริงเนี่ยผมก็อยากให้เพื่อนๆได้เคารพความจริง ไม่ว่าจะเรียนรู้หรือว่าจะเอาอะไรมาเข้ามาใหม่ มันก็จะไปผูกใช่ไหมเราจะมีมีหลักความจริงอยู่เมื่อห้าหกพันปีที่แล้วและอะไรที่เข้ามาเนี่ยมันจะถูกโยงเข้ามา เป็นสยามประเทศมันไม่ใช่ว่ามีเขมรไหนอะเขมร ไม่มีอ่ะแล้วมึงโยงเข้ามาได้ยังไง ไหนอะมันไม่มีแต่ถ้าสยามมี จีนก็บันทึกถึง ตัวอักษรเราก็มีอยู่ในซากอารยธรรมโบราณทั้งหมด ที่เกิดเป็นประเทศใหม่ๆเนี่ยแหละทั้งหมด นำพิสูจน์ได้ได้ ความยิ่งใหญ่ของเรากลับมาแล้วมันก็จะไปลิงก์กับข้อเท็จจริงที่จีนเขียนว่ารู้จักเรา เสียมกกเสียมหลอกกก เมื่อก่อน เขารู้จักเราอ่ะพอมันตั้งประเทศแล้วมันก็รู้จักเราว่าเรามีตัวตนอยู่ประเทศสยามอยู่ทางตอนใต้ ของ ทะเลจีนใต้ มีกษัตริย์ผู้หนึ่งผู้เดียวปกครองเมืองพันเมืองพันจังหวัดปกครองราชาพันคนเจ้าเมืองพันคน อาณาจักรแปลว่าเมือง ราชาแปลว่า แปลว่าเจ้าเมือง ราชาไม่ได้แปลว่ากษัตริย์อาณาจักรไม่ได้ว่าไม่ได้แปลว่าประเทศไม่งั้นพระนางจามเทวีที่บอก ย้ายจากลพบุรีเดินทางไป ยหริภุญชัยไปได้ยังไง เดินทัพไปเอาคนไปห้าพันคนเสบียงกลังเท่าไหร่ ใช่ไหมแล้วสมัยก่อนนะเป็นป่ารกชัดทั้งนั้น ทำยังไงมันจะรอดยังไง จะไปบุกไปครองประเทศ ใกล้ๆประเทศใครโดยง่ายอย่างนั้นหรือ <laughs> โดนตีตายกลางทางนั่นแหละ ถูกป่ะ อาณาจักรล้านนาล้านช้างอาณาจักรสิบสองปันนาหรืออะไรพวกเนี้ย อันนั้นเขาก็เป็นพวกจังหวัดทั้งนั้นเลย สิบสองจุดไทย ทางสายไหมมันภาษาอะไร ถ้าเรารู้ภาษาเราก็จะรู้ภาษี ถ้าเราไม่รู้ภาษีภาษาเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นของใคร มันแปลว่าอะไรวะนะแต่เรารู้ไงทางสายไหม รู้ไหมอ่ะแล้วมันไม่ใช่ของสยามหรอใครใช้ใครใช้คำนี้ อุ้ยอินเดียมันก็ใช้อินเดียมันพวกสยาม เรารับอารยธรรมอินเดียโอ้ยอินเดียมันชายขอบสยาม กษัตริย์สยามอินเดียมีกษัตริย์เป็นสยาม ไปหาดูนะ โดยเฉพาะนักประวัติศาสตร์ที่คุณ ต้องใช้ความรู้โดยเฉพาะใครก็แล้วแต่ถ้าจะตั้งตนเป็นครู ให้รู้เยอะๆนะ อย่าเอาความเชื่อของไอ้นู่นมารวมกับไอ้นี่เอาไอ้นี่มารวมกับไอ้นั่นเชื่อตำรานู้นเชื่อฝรั่งเศสเชื่อตำราจากเมืองนอกเมืองนอกมึงไม่เคยเชื่อความรู้มึงได้เลยเพราะมึงไม่เคยมีความจริงอยู่ในกระบาลของพวกมึง นะ แต่เรารับอารยธรรมอินเดียนะ อินเดียไม่ได้ใช้ตัวอักษรไทย อารยธรรมไทยอยู่ที่นั่นหมายถึงว่าเราเป็นเจ้าของอารยธรรมเออ เข้าใจไหม อินเดียคือชายขอบของสยามนะ ริมริม ริมริมขอบ ดังนั้นเนี่ยความรู้มันออกจากส่วนกลางแล้วมันก็ค่อยๆกระจายแล้วก็เปลี่ยนรูปไป นะเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้มาดูตัวอักษรไทยในซากอารยธรรมเมื่อ ห้าพัน ปีที่แล้ว แล้วเราจะสามารถโยงเข้ามาใน พระสมเด็จได้อย่างไรนะ เราก็จะมานั่งอธิบายกัน ให้เรามีความรู้ประดับตัวให้มีความภูมิใจสอนลูกสอนหลานเราต่อไปในอนาคต นะ และเราจะสร้างความชอบธรรมให้ ประเทศของเราในการจะทวงสิทธิหรือว่าปกป้องอธิปไตย หรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่ในอนาคต อย่างน้อยเราเราก็ไม่ต้องไป อวยเขมร ว่าเออก็ของมันก็ ไม่เป็นไรมันก็ ไม่ใช่เราจะบอกว่าเฮ้ยของกูมึงถอยไปเลยมึงอย่าเข้ามาเลยมึงโดนแน่อะไรอย่างเงี้ย สร้างความมั่นใจให้กับกองทัพ ให้กับคนในชาติให้สนับสนุนกองทัพ แล้วแต่นะ
กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ อย่าลืมนะครับ กดแชร์เพื่อให้ลูกหลานชาวสยามได้ฉุกคิดตื่นรู้